สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาสูตรเลือกคู่คี่นะครับหลักสิบหลักหน่วยล่างมาฝากกันนะครับในงวดนี้ ของงวดที่แล้วสูตรเลือกคู่คี่หลักสิบล่างนี้หลุดนะครับผิดนะครับเข้ามาเฉพาะหลักหน่วยล่างนะครับเลือกคู่คี่หลักหน่วยล่างเข้ามา วันนี้เลือกคู่คี่หลักสิบก็ เป็นสูตรใหม่นะครับที่จะให้พิจารณาดูนะครับในงวดนี้ก็ลองมาวิเคราะห์ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามที่เราคิดเราหวังหรือไม่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้น ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ Jr. Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูสูตรเลือกคู่คี่หลักหน่วยล่างก่อนนะครับซึ่งเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้ว สถิติเข้ามาจากงวดที่ออกแปดห้านะครับสูตรนี้ สถิติเข้ามาก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้างวดติดนะครับ งวดแรกที่ลงหนึ่งสิงหาคมนะครับเข้ามาแล้วก็ สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมา ที่ ก็เข้ามานะครับกับผลรางวัลที่ออก หกสามนะครับ คำนวณไว้ได้เลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งเป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออกหกสาม หลักหน่วยล่างนะครับเลขสามนะครับเป็นเลขคี่ เรามาดูของงวดนี้นะครับ ของงวดนี้ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็มาบวกด้วย หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งแล้วก็บวกด้วยหลักร้อย เลขท้ายครั้งที่สอง ของงวดนี้นะครับ สองบวกสี่เป็นหก หกบวกเก้าเป็นสิบห้า ได้เลขห้านะครับ หนึ่ง กยหกแปดนะครับ หลักหน่วยล่างนะครับจะเป็น เลขคี่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับ แต่จริงๆงวดนี้นะครับสูตรเลือกคู่คี่ หลักหน่วยล่างนะครับมีอยู่สามสูตร สูตรที่ลงที่เข้ามาได้เลขคี่นะครับแต่สูตรที่เหลือนี้ได้เลขคู่นะครับท่านผู้ชม งวดนี้ก็อาจจะต้องเผื่อๆไว้ทั้งเลขคู่เลขคี่นะครับ หลักหน่วยล่างนะครับ ท่านผู้ชม จะพิจารณาแบบไหนก็ลองดูนะครับ เอาตามที่ชอบนะครับ เรามาดูสูตรเลือกคู่คี่หลัก สิบนะครับหลักสิบล่างเป็นสูตรใหม่นะครับ สถิติเข้ามาจากงวดที่ออกแปดเจ็ดนะครับ งวดแรก แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกแปดเป็นยี่สิบสี่นะครับได้เลขสี่ เลขสี่เป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออก แปดเจ็ด หลักสิบล่างนะครับเลขแปดเป็นเลขคู่ บวกกันแล้วได้สิบนะครับได้เลขศูนย์ เลขศูนย์เป็นเลขคู่ผลรางวัลที่ออก สองศูนย์นะครับหลักสิบล่าง เลขสองเป็นเลขคู่ บวกกันแล้วได้สิบนะครับเลขศูนย์เป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออกศูนย์หก หลักสิบล่างคือเลขศูนย์นะครับเป็นเลขคู่ งวดต่อมาบวกกันแล้วได้สิบสามนะครับ เลขสามเป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออกเก้าหนึ่ง หลักสิบล่างคือเลขเก้านะครับเป็นเลขคี่ บวกกันแล้วได้สิบหกนะครับเลขหกเป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออก สองหก เลขสองนะครับหลักสิบล่างเป็นเลขคู่ บวกกันแล้วได้สิบห้านะครับเลขห้าเป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออกห้าศูนย์ หลักสิบล่างคือเลขห้านะครับเป็นเลขคี่ บวกกันแล้วได้สิบสองเลขสองเป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออก หกสามนะครับของงวดที่ผ่านมา หลักสิบล่างนะครับคือเลขหกนะครับเป็นเลขคู่ อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตของสูตรนะครับสูตรนี้เข้ามาเจ็ดงวดนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ งวดนี้งวดแรกนะครับที่ลงที่เราจะมาลุ้นกัน เรามาดูของงวดนี้ หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ดนะครับ ได้เลขเจ็ด เลขเจ็ดเป็นเลขคี่นะครับ หนึ่ง กยหกแปด หลักสิบล่างนะครับจะเป็นเลขคี่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับ ของงวดที่แล้วหลุดนะครับเลือกคู่คี่หลักสิบนะครับ สูตรนี้งวดนี้เป็นสูตรใหม่นะครับตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักสิบบนบวกหลักหน่วยบนนะครับแล้วก็ บวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับ สูตรเลือกคู่คี่ก็ห้าสิบ ห้าสิบนะครับไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ บางทีก็เข้าบางทีก็หลุดจริงๆสูตรเก่าก่อนหน้านี้ก็เข้ามานะครับหลักสิบนะครับงวดที่แล้วก็มาพลาดไปหลุดไปนะครับ ถ้า ไม่หลุดก็ดีนะครับ ถ้ามันเป็นไปตามที่เราคิดเราหวังก็ดีนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเผื่อไว้นะครับงวดนี้ เลือกคู่คี่ นะครับหลักสิบหลักหน่วยนี้ก็มองว่าต้องเผื่อไว้นะครับงวดนี้ เลือกคู่คี่ล่างนะครับก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ Jr. Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube ก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ